ครับตอนนี้ครับน้องบัวน้อยฟิชชิ่งครับได้นำป่ามาลง บ่อของไอ้ เสี่ยหนุ่มเงาะป่าศรีบุญเลี้ยงครับ อยากให้พี่น้องเบิ้งสภาพบ่อเพิ่นครับงามขนาดใดครับ ตอนนี้มาฮอดคำจังหน่อยครับ ครับเพราะว่าหลงทางครับ จี พี เอส ตัว ให้เขามาทั้งปลาอ้อยปลามั่นเหมือนกับปลายาง ครับหัวได้มาฮอดประมาณหาโมงแรงครับ ครับหาโมงแรง ครับก็ เลยทายสภาพบ่อให้พี่น้องเบิ้งครับ เพิ่นสิเปิดวันที่สิบเก้านี่ครับเพิ่นสิเปิดวันที่สิบเก้า ครับ มื้อนี้ พี่น้อง ทางบ้านหน้าตาดเพิ่นก็มาซอยเอาป่าลงหลายครับแต่ว่าเบื้องต้นครับ เอกก็แต่งสั่งอยู่ผมก็เลยมาเบิ้งครับภาพ ถ่ายสภาพบ่อให้พี่น้อง ครับให้พี่น้องนักกีฬาตกป่าเฮาเห็นว่าบ่อเพิ่น ใหญ่ส่ำใดกว้างส่ำใดครับอืม ครับ เอาครับเอาแค่นี้กันครับเดี๋ยวจะไปสั่งป่าครับ